ทุกคนครับถ้าวันนี้ผมมาจะบอกว่ารถตู้คันหนึ่งกำลังสร้างกระแสความสนใจไปทั่ว เพราะทั้งหรูหราสวยงามและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับพรีเมียม คุณจะเชื่อไหมครับ ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Isuzu Luxury MPV รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าพร้อมจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Isuzu จากที่หลายคนคุ้นกับกระบะสายลุยและ เอส ยู วี สุดแกร่งมาสู่การเป็นแบรนด์ที่สร้างรถครอบครัวหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใครที่กำลังหารถครอบครัวพรีเมียม สวยขับสบายและฟังก์ชันครบเดี๋ยววันนี้ผมมาจะพาไปเจาะลึกกันครับว่า Isuzu Luxury MPV คันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับดีไซน์ของคันนี้บอกได้เลยว่าหล่อหรูไม่แพ้ใคร ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเวลาอยู่บนถนน ด้านข้างเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและลื่นไหล ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ต ส่วนด้านหลังไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์พิเศษรูปตัว L พร้อมสปอยเลอร์หลังที่ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ขับไปไหนรับรองว่าโดดเด่นสะดุดตาแน่นอน มาดูกันที่หัวใจหลักอย่างเครื่องยนต์ รุ่นนี้ Isuzu เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและทนทาน กำลังแรงม้าถูกปรับให้เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล เกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้ในระยะทางยาวๆ และยังคงรักษาความประหยัดเชื้อเพลิงในสไตล์ของ Isuzu เอาไว้ได้เต็มๆ เปิดประตูเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับผู้โดยสารได้ครบทั้ง สาม แถวพร้อมปรับเอนได้ตามใจชอบแผงคอนโซลน่าใช้วัสดุพรีเมียม ตกแต่งด้วยเส้นสายสีเงินและไฟ ambient light ที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูอบอุ่นและล้ำสมัย ด้านเทคโนโลยีบอกเลยว่าครบจบในคันเดียว หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงชัดใสเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ และที่สำคัญมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวรวมถึงระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกคนในครอบครัว ในส่วนของความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มมาให้ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งการเดินทางในเมืองและออกต่างจังหวัด เรื่องราคาก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ เพราะ Isuzu ตั้งใจจะวางตัวให้แข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard หรือ Kia Carnival แต่มีราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ง่ายกว่า ในขณะที่ยังคงความหรูหราและฟังก์ชันสำคัญสำคัญไว้อย่างครบถ้วนใครที่อยากได้รถครอบครัวระดับพรีเมียมแต่ไม่อยากจ่ายเกินงบ นี่แหละครับคือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Isuzu Luxury MPV มีความโดดเด่นตรงที่ได้ชื่อเสียงเรื่องความอึดและทนทานจากเครื่องยนต์ Isuzu ผสมกับการออกแบบใหม่ที่ดูพรีเมียมทันสมัย ทำให้คนที่เคยคิดว่า Isuzu มีแต่กระบะหรือรถเชิงพาณิชย์ ต้องหันมามองใหม่เลยทีเดียว สรุปแล้วครับถ้าคุณกำลังหารถครอบครัวหรูหราที่ให้ทั้งความสบาย ความปลอดภัยเทคโนโลยีครบและยังไว้ใจได้ในระยะยาว Isuzu Luxury MPV คือคำตอบที่ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณแน่นอน ทุกคนครับเคยคิดไหมว่าถ้าวันหนึ่ง Isuzu ที่เรารู้จักกันดีในฐานะแบรนด์รถกระบะและ เอส ยู วี ที่แข็งแกร่งจะหันมาทำรถครอบครัวหรูหราเต็มรูปแบบ จะออกมาเป็นแบบไหน ใช่แล้วครับวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ Isuzu Luxury MPV รุ่นใหม่ที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วตลาดรถยนต์บ้านเรา บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ชื่อเสียงเรื่องความทนทาน แต่ยังมาพร้อมดีไซน์หรูเทคโนโลยีครบและราคาที่แข่งขันได้แน่นอน ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu Luxury MPV ถูกออกแบบมาเพื่อให้ดูทั้งหรูหราและทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์บางเฉียบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม เพิ่มความหรูหราและเสริมบุคลิกให้ดูสง่างาม ด้านข้างเส้นสายตัวถังโค้งมนแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง กระจกบานใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้ผู้โดยสารภายใน และแน่นอนล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตที่ทำให้รถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ส่วนท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปทรงโมเดิร์นและสปอยเลอร์ที่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวที่ดูภูมิฐานแต่ยังมีสไตล์ หัวใจสำคัญของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ Isuzu เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องทั้งความทนทานและประหยัดน้ำมัน ขนาดเครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้พอเหมาะกับตัวถัง เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ให้กำลังเพียงพอแม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคันและขับทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้ผู้โดยสารนั่งสบายและยังตอบสนองได้ดีเมื่อต้องการเร่งแซง นอกจากนี้ระบบช่วงล่างยังถูกปรับจูนมาอย่างละเอียด ให้ทั้งความนุ่มนวลในการนั่งและความมั่นใจในการควบคุม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความกว้างขวางและความหรูหรา เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังพรีเมียมนุ่มสบายและออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เบาะแถวสองสามารถปรับเอนได้อิสระแบบกัปตันซีททำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถหรูระดับผู้บริหาร ส่วนเบาะแถวสามก็ยังคงให้พื้นที่กว้าง ไม่อึดอัดเหมือนรถ เอ็ม พี วี หลายรุ่นทำให้ทุกที่นั่งเดินทางได้สบายจริงๆ คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงชัดใส ฟังเพลงดูหนังหรือแม้กระทั่งใช้เป็นที่ทำงานเคลื่อนที่ก็ทำได้สะดวก ช่องชาร์จ ยู เอส บี กระจายครบทุกแถวที่นั่งและยังมีที่ชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆอีกด้วย เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มเช่นกันครับ มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสบายขึ้น ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมฟังก์ชันช่วยดึงพวงมาลัยกลับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดในพื้นที่แคบง่ายขึ้น และถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด แล้วราคาล่ะครับ จุดนี้ถือว่า Isuzu ทำการบ้านมาดีมากเพราะตั้งใจวางราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard และ Kia Carnival แต่ยังคงฟังก์ชันที่จำเป็นครบถ้วน ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวที่อยากได้รถหรูไว้ใช้งาน แต่ไม่อยากจ่ายเกินงบ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Isuzu Luxury MPV มีจุดแข็งที่แตกต่างอย่างชัดเจน เพราะยังคงรักษาชื่อเสียงเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันตามสไตล์ Isuzu แต่ใส่ความพรีเมียมและความหรูหราเข้าไปเต็มที่ เหมาะกับคนที่อยากได้ความคุ้มค่าในระยะยาว และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม Isuzu Luxury MPV ถึงเป็นหนึ่งในรถครอบครัวหรูที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณกำลังหารถที่รวมความสะดวกสบาย ความปลอดภัยเทคโนโลยีครบและภาพลักษณ์ที่ภูมิฐานบอกเลยครับว่าคันนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม